นะคะ จอดรถให้ห่างจากบริเวณที่เกิดเหตุกี่เมตรคะ อย่างน้อยกี่เมตรดีคะ ต้องให้อยู่ในที่ระยะที่ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะ อย่างเช่นรถชนมาแล้วชนเราตุ้มกระเด็นนะคะ ทีนี้ถ้าเหตุมันเกิดกลางถนนเราไม่มีใครช่วยเลย เราสามารถเคลื่อนย้ายนี่แหละ เราสามารถเคลื่อนย้ายผู้ประสบเหตุออกจากจุดเสี่ยงได้ ไม่ต้องกลัวประกัน ไม่ต้องกลัวพรบ ไม่ต้องกลัวตำรวจ บางคนชาวบ้านบางคนไม่กล้า ไม่กล้าย้ายคนไข้ ไม่กล้าย้ายผู้ประสบเหตุเพราะอะไร กลัวเสียรูปคดี กลัวตำรวจไม่ให้ย้าย กลัวประกันพรบนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้หยุดความกลัวสิ่งเหล่านั้นไว้ ให้กลัวว่าถ้ารถมาชนซ้ำมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีคนช่วย มีผู้ประสบเหตุ มีคนขี่รถตามมาหลายคัน ที่เขาจอดแล้วเขาสามารถช่วยส่งสัญญาณได้ ขอความร่วมมือให้เขาโบกรถให้เรา แล้วเราเข้าไปประเมินผู้ป่วย ถูกไหมคะ ถ้าผู้ป่วยอยู่ในลักษณะพลิกคว่ำหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งแรกที่ต้องประเมินก็คือระดับความรู้สึกตัว สอง ต้องแจ้งด้วยว่าเราเป็นใคร การประเมินระดับความรู้สึกตัวง่ายๆคืออะไรคะ เรียก คุณ คุณคะคุณ คุณเป็นยังไงบ้าง คุณรู้สึกตัวได้ยินไหม เราเป็นใครเราต้องบอกนะคะ โดยเฉพาะเราเป็นเจ้าหน้าที่ เพราะว่าการที่บ่งบอกว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่จะเป็นการช่วยกันฝูงชนได้เยอะที่สุด ถูกไหม สวัสดีครับ ผมเป็นตำรวจครับ กรุณาให้ความร่วมมือด้วย ช่วยหลีกทางด้วยครับ โบกรถ ความเป็นตำรวจ ความเป็นทหาร เวลาโบกรถมันออกมาจากสัญชาตญาณ ชาวบ้านจะรู้เลย เห็นทรงผมปุ๊บรู้ปั๊บเลย เป็นตำรวจทหารแน่นอน ถูกไหมคะ อันดับแรกประเมิน อ่ะพี่ขอความขอ <laughs> ประเมินคนไข้ให้พี่ดูหน่อย เอาไมค์อีกอันหนึ่งดิ เจอเหตุปุ๊บ หนึ่ง ประเมินผู้ป่วย
คุณคุณคุณปลุกเรียกค่ะ ตบที่ไหล่เบาๆ
อ่า เสร็จแล้วทีนี้ประเมินเสร็จแล้วปุ๊บ ดูซิว่าเขารู้สึกตัวไหม ถ้าเขาไม่รู้สึกตัวทำยังไงต่อ ดูว่ายังมีชีพจรอยู่หรือไม่ หายใจหรือไม่
วิธีการเช็คชีพจรนะคะ
อ่า การเช็คชีพจรทำยังไง มองเห็นไหมคะ
มี
ลุกขึ้นมาได้นะคะ ลุกขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่านั่งอยู่แล้วไม่เห็นแน่นอนนะคะ
วัดได้ที่คอนะคะ ที่คอที่แขน
อ่า ทุกคนมีลูกกระเดือก เอามือจับลูกกระเดือกของตัวเอง ใช้นิ้วสามนิ้ว ทำไมถึงต้องใช้นิ้วสามนิ้ว เพราะนิ้วเดียวอาจจะหาไม่เจอ จับที่ลูกกระเดือก เลื่อนมาทางซ้าย ถ้าจับข้างขวาก็เลื่อนมาข้างขวา เลื่อนมาข้างซ้าย จะจับเห็นชีพจรของตัวเอง ถ้าคุณไม่เต้นแปลว่าตอนนี้คุณใกล้ๆแล้วใกล้แล้ว เห็น เห็นไหมคะ เห็น อันดับแรกเห็นลูกกระเดือกไหมคะ เขาไม่กล้า อันนี้เพื่อนน้องเป็นคนพูดนะพี่ไม่ได้พูดนะ อ่า ให้เห็นลูกกระเดือกเยอะๆ อ่า เลื่อน เลื่อนมือขึ้นมา จะเห็นบริเวณเส้นเลือดตรงนี้ อันนั้นคือบริเวณที่ชัดเจนที่สุด ง่ายที่สุดนะคะ ใน ในขณะที่เราเป็นผู้ประสบเหตุโดยทั่วไปนะคะ เลื่อนมาเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ ถ้าเป็นคนอื่น ไม่ต้องเสียเวลาไปคำที่แขน แต่จุดที่มันคำได้ก็คือแขน หงายมือออกมา ถ้าหงายมือนะคะ จะอยู่บริเวณลายมันจะอยู่ที่ อย่ามาคำทางอย่ามาคำทางนิ้วก้อยนะคะมันมันหน่อยหน่อยบ่ได้คำนางนิ้วใหญ่เส้นมันสิใหญ่นะคะ อ่าค่ะแล้วก็ที่ข้อพับ ถ้าเป็นข้อพับถ้าเป็นข้อพับจะอยู่ข้างใน เป็นข้อมือจะอยู่ข้างนอก นิ้วหัวแม่มือเป็นข้อพับจะอยู่ด้านใน หันหน้าหันหันมาหันไปนะ หันมาหาตัวเราจะอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นมันตรงข้ามกันข้อพับ ข้อมืออยู่ตรงนี้ข้อพับอยู่ตรงนี้ลูกกระเดือกนะคะแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ทางของพยาบาลนะคะการคลำชีพจรจุดสุดท้ายที่จะคลำว่ามีหรือไม่มีตายหรือไม่ตายก็คือตรงบริเวณขาหนีบเพราะฉะนั้นอันนี้เกินความสามารถของเราแต่ว่าเรารู้ไว้ได้ว่ามันคลำตรงไหนบ้างคลำข้อเท้าได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าอยู่ไกลหัวใจมากถูกไหมคะประเมินไม่ได้จุดที่ประเมินได้ใกล้ที่สุดก็คือที่คอเพราะฉะนั้นประเมินที่คออันดับที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเจ้าหน้าที่ทั่วไปคุณคนไม่ตายแน่นอนเขาจะนับชีพจรก็คืออัตราการเต้นของหัวใจเขาก็จะนับที่ข้อมืออยู่แล้วนะคะเขาจะไม่คอตรงนี้ค่ะมันจะเป็นศูนย์รวมเส้นประสาทซึ่งมันไม่มีกระโหลกคลุมและไม่มีกระดูกหุ้ม ตรงนี้อันตรายที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราป๊อกเบาๆตรงนี้สลบได้นะคะป๊อกแรงๆก็ตายได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอุบัติเหตุตรงบริเวณนี้ หรือเกิดเนื้องอกหรือเกิดเส้นเลือดแตกตีบตันตรงบริเวณนี้ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ตายอย่างเดียวพิการอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้อง safe ที่สุดในกรณีที่ผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวยังมีหัวใจเต้นอยู่นะคลำชีพจรแล้วชีพจรยังเต้นอยู่นะ safe การเคลื่อนย้ายต้อง save คอถ้าเข้าคนเดียว เคลื่อนไม่ได้แน่ๆต้องหาคนช่วยถ้าเข้าคนเดียวทำยังไงถ้าเราไปเจอเหตุคนเดียว save คอแล้วก็ช้อน ช้อนไหล่ ทหารต้องทำเป็นนี่เนาะที่เอามือ บักลาไอขอยืมมือ จะเป็นสี่ไหมคะอุ้ย รู้สึกดี อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะเป็นลักษณะเคลื่อน แบบนี้นั่นคือ ใช่เราอยู่คนเดียวประคองที่คอแล้วก็ยกที่ไหล่เราถึงจะดึงเขาได้คิดภาพออกใช่ไหมคะ บักลาลองเบิ้งเฮ็ดเบิ้ง อันเฮ็ดนอนไหนกี่เบิ้งนี่ทำทานอน นั่ง ขาบอกเออนั่นน่ะมันมีขาอยู่ ฟังภาษาลาวออกใช่ไหมคะไม่มีใครเป็นเขมรใช่ไหมคะ
ต้องต้องให้ทหารมานอนนะครับ ต้องให้ทหารมานอนดีกว่า อ่ะส่งน้องครับประกวดสักคนหนึ่งครับส่งพี่
เออขอขอคนป่วยหนึ่งคนที่แบบ
ขอคนป่วยหนึ่งคนครับ
ผอมตัวเล็กที่สุดคนที่เล็กที่สุดคนที่เล็กที่สุด
<laughs> ยัดเยียดเลยครับ ยัดเยียดเลยวะนะ
ไอ้นี้ใครเล็กสุด
อ่ะ
เล็กนะคะเล็ก
ขอสักหนึ่งคนครับขอสักหนึ่งคนครับ
มาเป็นหุ่นมามาเป็นหุ่นสาธิตหน่อยหนึ่งคนขออาสาสมัครอ่ะใครที่หล่อที่สุดอ่ะหล่อที่สุด ใครหล่อที่สุดเสร็จแล้วจะพาไปกินชาบู อ่ากำลังอยากมีคนควงแขนไปกินชาบูพอดีเลย
เอา ไม่มีใครลุกเลยไหม
เอามีใครลุกเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพยาบาลนอนเองให้ดึงให้
อ่ะ
โอเคเขาเป็นคนมือเพื่อนหน่อยค่ะอ่าเป็นหุ่นนะคะ เอาเชิญค่ะ ทีนี้ เวลาเรา save คอคนไข้เรา save ยังไงคะอันนี้เอาของจริงเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เรา <laughs> ถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะหนึ่งล็อกคอคนไข้นะคะไม่มีใครช่วยเลยใช่ไหมทำยังไงดีอะคนไข้ก็ต้องเคลื่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกิดเหตุเพราะฉะนั้นจัดระยะเราทำได้ดีที่สุดแค่นี้เพราะว่าเราอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยนะคะ อันนี้มันเคลื่อนยากไหมเคลื่อนยากใช่ไหมอ่ะทีนี้สมมุติว่าอย่างน้อยมันสองคนละกันสองคนคนหนึ่ง save คอ เวลาจะเคลื่อนย้ายคนไข้แบบนี้เคลื่อนยากมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำที่สุดคือหาคนช่วยถ้าทำไม่ได้
อันนี้คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
กันซีนบริเวณนั้นให้ปลอดภัยที่สุดเพื่อที่เราจะสามารถเข้าไปช่วยเขาได้โดยที่เราไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะเพราะว่ามันเจอมาแล้วน้องที่อยู่โรงพยาบาลคูเมืองนะคะ ตกอยู่ด้านบน จับท่าจัดระเบียบร่างกายให้มันสามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ นับหนึ่งสองยก เอาใหม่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 นับจะนับสามหรือนับหนึ่งสอง
อันนี้คือวิธีการเคลื่อนย้าย
ต้องปกติคนที่อยู่หัวจะเป็นคนสั่งนะคะหนึ่งสองยกอ่าหรือนับสามยกก็ได้นับสามยกหนึ่งสองสามยกปึ๊บ เออ หันเข้าหาตัวกอด เดี๋ยวเดี๋ยว อันเวลากอดผู้สาวไม่เป็นอย่างนี้เด้เนาะเวลากอดผู้สาวจะแข็งแรงกว่านี้อ่ะอันนี้อ่ะแล้วก็นับสามยืนหนึ่งสองสามยืนปึ๊บนี่คือการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่ถูกวิธีอ่ะโอเควางลงค่ะ อ่าอันนี้คือมันจะ save คนไข้นะคะเพราะฉะนั้นสังเกตว่าทำคนเดียวพยายามแล้ว สองคน ยังไงอ่ามีท่าไหนอีก อ๋อถ้าไม่มีแต่ว่าสิ่งที่เราเราไม่รู้ไง ในกรณีที่เราไม่รู้เออเราไม่รู้ว่าเขาจะยังไงเราก็ต้อง save ทีนี้ สังเกตว่าที่เจ้าหน้าที่อธิบายไปหนึ่งคุณต้อง save คอแหละสองคุณต้องเคลื่อนเขาให้ได้แหละเอาออกจากที่มันเกิดประเมินอัตราการเต้นของหัวใจแล้วกดหน้าอกไว้ให้น้องแนนทำให้ดูนะคะอ่ะน้องแนนเกิดมาเจอคนไข้หยุดหายใจ ประสบอุบัติเหตุอยู่โดนรถชนทำไงคะ
คุณคุณคุณ ปลุกค่ะเรียกปลุกคุณคุณคุณไม่ตื่นเช็ค
มีชีพจรไหมคะ
นี่ค่ะ
ซี พี อาร์ ได้เลยค่ะ เวลา
วัดวัดก่อนไหมคะ
อ่านี่นี่นี่แหละอ่า
ถ้าถ้าตามหลัก
การซี พีอาร์
วัดง่ายๆนะคะ แบบนี้
มีการวัดได้หลายอย่างนะคะ อ่า น้องแนนอธิบายเลยวิธีนี้
ก็วิธีนี้นะคะเป็นวิธีการวัดง่ายๆคือนิ้วโป้ ตรงลูกกระเดือกนะคะแล้วก็อีกเอ้ยนิ้วชี้ นิ้วแรกอยู่ตรงลูกกระเดือกอีกนิ้วหนึ่งอยู่ตรงลิ้นปี่นะคะ ทำเป็นตัวสี่วัดง่ายๆเลยค่ะ
เอามือไหนขึ้นบนลงล่าง
ได้ ค่ะ ได้ mark mark ตำแหน่งแล้วก็ วางค่ะ แล้วก็ล็อก ก็ปั๊ม
อ่า นะคะ อันนี้คือวิธีการวัดตำแหน่งที่จะกดนวดหัวใจ ทำไมเราไม่ไปข้างซ้าย เลย เพราะว่าหัวใจเราอยู่ข้างซ้าย ซี่โครงหักนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเราเจอคนที่สงสัยว่าซี่โครงหัก เรายังต้องปั๊มไหม จำเป็นต้องปั๊มนะคะ วิธีที่สองค่ะ วัดยังไงคะ
ก็ จุดกึ่งกลางระหว่างหัวนมนะคะถ้าผู้ชายจะเห็นได้ชัดนะคะ
ถ้าผู้หญิงหัวนมย่านๆกะอันกะเอาที่มันที่มันเป็นตำแหน่งที่มันถือนะคะว่าแม่นหัวนมย่านไปกดถึกกระเพาะเขาแตกก็ได้นะคะ อ่าโอเคกดเหมือนกัน วิธีที่สามค่ะ เอาแมนบออืมอ่าวิธีที่สามค่ะ ลาก
กระดูกซี่โครง
ใช่ลากมาจากนี้ อันนี้ วิธีแรกวิธีดั้งเดิมที่เราเคยทำกันมาอ่ะ
ค่ะ ลากสองนิ้ว
อ่ะ อันนี้จำได้ไหมคะ มันจะงงนิดนึงอ่ะเดี๋ยวอธิบายเราใช้นิ้วสองนิ้วนะคะ ลากจากชายโครงมาถึงตรงนี้
ชายโครง
นะคะ แล้วเราเอามือเราอีกข้างหนึ่งวางตรงนี้ นะคะ ไม่ใช่วางทับนิ้วนะคะ วางตรงนี้นะคะ วางตรงนี้ แล้ว มันก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกันทั้งหมด ไม่ว่าเราจะวัดวิธีไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องหาให้เจอ สมมุติว่าที่หมอบอกเมื่อกี้ว่าเขา สรีระของผู้หญิงบางคนมันมันดูยากนะเพราะว่าอย่างเช่นผู้สูงอายุหรือคนที่อ้วนมากๆแม้แต่ผู้ชายก็เช่นกันนะคะ ใช้วิธีได้ทั้งสองวิธี ถ้ามันหาไม่เจอก็ลากมาเลยค่ะปึ๊บสองนิ้ววางแล้วก็กดนะคะ เพราะฉะนั้น position หมายถึงท่าทางของเรามันจะต้องอยู่ในที่ที่กดได้สะดวกนะคะทีนี้แต่ถ้าเราเจอในข่าวบางคนที่ น้องกู้ภัยบางคนตัวเล็กๆขึ้นกระโดดขึ้นไปกับรถแล้วคล่อมคนไข้ปั๊มเลยก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ว่าให้มันปั๊มให้ถูกวิธีทีนี้ถ้าปั๊มถูกวิธีมันจะโชว์ไฟอ่ะ การกดหน้าอกนะคะ เมื่อก่อนเราจะกดสามสิบครั้งบวกกับสลับเป่าปากสองครั้ง แต่อันนี้เราจะไม่กดสามสิบครั้งแล้วหนึ่ง cycle มีกี่ครั้งกี่รอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบสามสิบครั้งห้ารอบคือหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งค่อยเปลี่ยนคนนะคะเราจะต้องอยู่อย่างนั้นห้ารอบสามสิบคูณห้านะคะจะเรียกว่าหนึ่ง cycle หนึ่ง cycle เราจะเหนื่อยพอดีเปลี่ยนคนถ้าเราเหนื่อยมากกดไม่ไหวสู้ไม่ไหวแล้วมันเปลี่ยนได้แต่จริงๆแล้วมันต้องห้ารอบให้ได้สับคนต้องมีคนช่วยกันเพราะมันเหนื่อยมากอาทีนี้น้องแนนลองกดดูค่ะ ดูท่าท่าท่าที่เขาอยู่นะคะเวลากดนะคะต้องกดแล้วยืดขึ้นให้สุดเขาเรียกว่าให้อกมันมีการขึ้นมาให้สุดเพื่อที่จะให้มันยุบลงไปได้อีกไม่งั้นถ้าสมมุติว่า กดแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บไหนกดบึ๊บบึ๊บให้พี่เบิ่งดูกดแบบกระแทก อย่างนี้ได้ไหมคะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะอ่าแล้วก็กดอีกแบบหนึ่งที่กดเร็วๆเร็วกว่าร้อยยี่สิบปึ๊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 บเร็วๆอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ หัวใจจะไม่มีการมันจะไม่บีบแล้วพองอ่ะเออมันจะบีบแล้วคลายบีบแล้วคลาย เพราะฉะนั้นบางคนกดวูเซียนมากเลยไปเจอกดป้าบป้าบป้าบไม่ได้นะคะ มันจะมีจังหวะการนับ เมื่อก่อนเราจะนับหนึ่งและสองและสามและสี่อีตรงและนี่แหละมันเมื่อย นะเราก็เลยและในใจอ่ะไหนลองแนนลองนับนับด้วย
หนึ่งและสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เก้าสิบเราจะสิบห้าครั้งตีฮึบฮึบแค่สิบอย่างบนท่านโหดเลย เธอก็เห็ดไปน้ำเขาตีล่ะเอาไหมเอาไหม <laughs> กดกี่ครั้งนะสามสิบอ่ากดสามสิบนะคะ คูณห้าเซตเอาใหม่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ มือต้องไม่เคลื่อนขึ้นมาเพื่อกระแทก หมายถึงว่าส้นมันต้องไม่กระดึบกระดึบกระดึบอ่าใช่ใช่มันจะต้องอยู่ที่เดิมนะคะ การสังเกตว่าความ ความเป็นผู้หญิงไม่ได้หมายความว่าคุณจะปั๊ม ถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงคะ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะหัวหน้า
แล้วก็ยังไงรอชมคลิปต่อไป
<laughs>